สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำทริปขึ้นเหนือค่ะ ไปหลายจังหวัดหน่อยนะคะ ถ้าคุณมีเวลาว่างลองไปเที่ยวกันดูนะคะ มาเริ่มต้นที่ทุ่งปอเทืองไร่ธรรมชัยอำเภอตากฟ้า จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ไปเส้น สามสิบสอง นะคะ ต่อด้วยเส้น หนึ่งหนึ่ง และเส้นถนนเลขหนึ่ง สุดท้าย หนึ่งศูนย์เจ็ดสอง ค่ะ ถนนดีค่ะ มีวิวถ่ายรูปสวยๆเยอะเลยค่ะ ต่อด้วยไปดูอาคารภาสารนะคะ ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ไปเส้นถนนสายสองนะคะ แล้วก็หมายเลขหนึ่ง แล้วก็หมายเลขสองสองห้าค่ะ เป็นสถาปัตยกรรมริมน้ำนะคะ ที่แปลกตาเลยทีเดียวค่ะ ไปต่อกันที่อุทยานแห่งชาตินะคะ คลองวังเจ้า อำเภอโกสัมพี จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ ไปถนนหลักนะคะ สายหนึ่ง สายสองนะคะ แล้วก็ไปต่อด้วย หนึ่งหนึ่งศูนย์เก้า นะคะ อย่าไปอีกเส้นหนึ่งนะคะ เส้นนั้นจะไกลกว่านะคะ เราก็อาจจะทำให้เราหลงได้ค่ะ กางเต็นท์ริมน้ำบรรยากาศดีมากค่ะ ห้องน้ำก็สะอาด มีร้านอาหารด้วยนะคะ อากาศกำลังเย็นสบายค่ะ มีปลั๊กไฟให้เสียบด้วยค่ะ นอนพักที่นี่ไม่ผิดหวังนะคะ วันต่อมาไปชมความสวยงามของน้ำตกแม่ยะค่ะ อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ ไปเส้นหลักตามปกติเลยนะคะ แล้วก็เอ่อเข้าเส้น หนึ่งศูนย์แปด นะคะ ถนนโอเคอยู่ค่ะ น้ำตกใหญ่มากแล้วก็สวยมากค่ะ แต่ต้องเอ่อเดินเข้าไปหน่อยนะคะ ประมาณสัก สิบห้า นาที ยี่สิบ นาทีนะคะ ไม่ลึกมากค่ะ แต่ความสวยงามนี้คุ้มค่าเหนื่อยค่ะ และไปนอนพักกันที่ดอยอินทนนท์นะคะ ใครจะกางเต็นท์หรือจะนอนบ้านพักก็ได้ค่ะ ถ้ากางเต็นท์แบบปกติไม่มีที่เสียบปลั๊กไฟนะคะ แต่ถ้าอยากได้ปลั๊กไฟก็คือต้องไปกางเต็นท์ตรงจุดที่สำหรับรถบ้านนะคะ แต่ตรงนั้นต้องจ่ายเงินแยกต่างหากนะคะ สองร้อย บาทค่ะ คืนละ สองร้อย นะคะ แต่ถ้าเป็นจ่ายปกติก็คือ เก้าสิบ บาทนะคะ อ๋อ คนละ สามสิบ บาทค่ะ สามคน เก้าสิบ บาท แล้วก็เขาจะเป็น เอ่อ มีศาลานะคะ ที่แบบเสียบปลั๊กชาร์จไฟได้แต่อยู่ค่อนข้างไกลค่ะ ตื่นเช้ามาเราก็ต้องตื่นเช้าหน่อยนะคะ ถ้าจะขึ้นกิ่วแม่ปานจะได้วิวสวยๆแบบนี้นะคะ แต่ว่าวันที่ไปนั้นคือทะเลหมอกไม่เยอะนะคะ เพราะพอดีมีฝนปล่อยๆนิดหน่อยค่ะ อุณหภูมิตอนเช้าวันนั้นนะคะ ตอนแรกที่ไปเนี่ยประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด องศา แต่คิวยาวมากค่ะ กว่าจะถึงจุดตรงนี้นะคะ อุณหภูมิก็เลยขึ้นมาเป็น สิบสาม องศาค่ะ ตอนแรกไม่ได้ถ่ายรูปไว้ค่ะ ตอนเดินขึ้นเดินลงนะคะ มีไกด์นำทางนะคะ ค่าไกด์สองร้อยบาทค่ะ เดินขึ้นก็เหนื่อยหน่อยนะคะ ประมาณสักชั่วโมง ชั่วโมงครึ่งนะคะ เตรียมร่างกายให้พร้อมค่ะ ลงจากกิ่วแม่ปานมานะคะ ช่วงบ่ายเราไปชมซากุระเมืองไทยกันค่ะ พญาดอกพญาเสือโคร่ง ที่อำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ไปถนนเส้น หนึ่งสองแปดสี่ นะคะ แล้วก็ต่อด้วย สี่ศูนย์หนึ่งหก ค่ะ แล้วกลับมาเส้น หนึ่งสองแปดสี่ อีกทีนะคะ ถนนเขาเชื่อมต่อกันค่ะ ตอนที่ไปนะคะ ดอกยังไม่บานมากนะคะ มีแค่ เอ่อ สองสามต้นเท่านั้นนะคะ ที่บานแต่ก็สวยค่ะ แล้วก็มีกล้วยไม้ที่สวยมากๆให้ดูเช่นกันค่ะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ เดินชมเพลินค่ะ เรากลับมานอนที่อินทนนท์อีกคืนนึงนะคะ วันต่อมาเราไปแม่ฮ่องสอนกันค่ะ ตอนแรกเรากะว่าจะไปดูทุ่งบัวตองนะคะ แต่ตอนที่เราไปคือมันโรยลาแล้วนะคะ ก็เลยไม่ได้แวะเข้าไปดูค่ะ เส้นที่เราไปเอ่อขึ้นเขาตลอดเลย จริงๆไม่แนะนำเส้นนี้นะคะ แต่ตอนแรกที่เราไปเส้นนี้เพราะว่าตอนแรกเราจะไปดูทุ่งบัวตองนะคะ เส้น หนึ่งสองหกสาม แล้วก็ไปต่อด้วย หนึ่งศูนย์แปด ค่ะ แต่ถ้ามาเส้นนี้ก็จะเจอร้านอาหารนะคะ ร้านหนึ่งนะคะที่มีดอกไม้สวยมากค่ะ น้องเขาน่ารักมากเลยค่ะ สวนดอกไม้ที่เขาทำไว้ก็สวยมากๆค่ะ มีวิวให้ถ่ายรูปเยอะเลย พอถึงแม่ฮ่องสอนนะคะ ช่วงเย็นพอดีค่ะ เลยมาถ่ายรูปนะคะ มาถ่ายกันที่พระธาตุดอยกองมูค่ะ มาขอพรด้วยค่ะ ไปแม่ฮ่องสอนต้องไปที่นี่นะคะ อันนี้เป็นวิวด้านบนนะคะ เราไปถ่ายพระอาทิตย์ตกดินนะคะ จากด้านบนพระธาตุดอยกองมูนะคะ วิวก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ อากาศเย็นสบายมากค่ะ ตอนกลางคืนนะคะ เรามาถนนคนเดินที่เมืองแม่ฮ่องสอนนะคะ บรรยากาศดีเลยค่ะ ทานข้าวริมทะเลสาบนะคะ นอนพักในตัวเมืองแม่ฮ่องสอนนะคะ เช้าวันต่อมาเราก็ขับรถมาเส้นปายนะคะ ไปแวะบ้านจ่าโบค่ะ แล้วก็มาทะเลหมอกยุนไหลค่ะ ที่นี่มีวิวถ่ายรูปเยอะนะคะ มีค่าบัตรเข้าชมนะคะ ตามในรูปก่อนหน้านี้นะ ที่ถ่ายเป็นเวลาตอนกลางวันนะคะ แดดค่อนข้างร้อน แต่อากาศไม่ร้อนค่ะ จากแม่ฮ่องสอนมาเส้น หนึ่งศูนย์เก้าห้า นะคะ ที่บ้านหยุนไหลมีที่ให้ถ่ายรูปค่อนข้างเยอะค่ะ เก็บบรรยากาศมาฝากกันค่ะ คืนนี้นอนที่ตัวจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ไปถนนคนเดินในเชียงใหม่ค่ะ ของขายเยอะมากค่ะ ซื้อของฝากกันได้ที่นี่เลยนะคะ ของราคาไม่แพงค่ะ วันต่อมานะคะ ไหว้พระขอพรกันค่ะ ที่ตัวอำเภอเมืองเชียงใหม่นะคะ แนะนำวัดพระสิงห์วรมหาวิหารค่ะ อยู่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เลยนะคะ ไปต่อกันที่วัดพระธาตุหริภุญชัยค่ะ อำเภอเมืองจังหวัดลำพูนค่ะ อันนี้ไปเส้นหลักได้เลยนะคะ ถนนดีตลอดค่ะ ไปไหว้พระขอพรกันนะคะ มีพระให้เช่าอยู่ด้านข้างวัดด้วยนะคะ มีเยอะมากเลยค่ะ เจดีย์ที่นี่สวยค่ะ เราไปแวะพักที่อำเภอเมืองจังหวัดแพร่นะคะ ไปเส้นหนึ่งหนึ่งนะคะ ต่อด้วยหนึ่งศูนย์หนึ่งและหนึ่งศูนย์สองสองค่ะ มีที่พักที่ดีนะคะ สะอาดด้วยค่ะ แล้วก็อาหารก็อร่อยนะคะ ไปที่ถนนคนเดินนะคะ ในที่ตัวตัวเมืองนะคะ วันต่อมาเรามากันที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะ อำเภอเมืองค่ะ มาไหว้พระพุทธชินราชกันค่ะ มาตามถนนเส้นหลักเลยนะคะ หนึ่งสองเก้าหก ต่อด้วย หนึ่งหนึ่งหนึ่งสอง นะคะ อ๋อ ลืมบอกไปค่ะ ตอนที่เราไปพักที่แพร่นะคะ ก่อนเข้าที่พักเราแวะ เอ่อ อีกที่หนึ่งนะคะ พระธาตุซ่อแฮค่ะ เป็นที่สวยอีกที่หนึ่งนะคะ ที่ควรไปเคารพสักการะค่ะ วันนี้ค่อนข้างขับรถยิงยาวลงด้านล่างนะคะ เพื่อที่จะกลับบ้านนะคะ ก็เลยแวะแค่ที่เดียวนะคะ แล้วก็มานอนกันที่นครสวรรค์ค่ะ เช้าวันต่อมานะคะ เรามาแวะกันที่นี่ค่ะ อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง เห็นแล้วก็รู้เลยใช่ไหมคะว่าแวะที่ไหน บ้านหุ่นเหล็กค่ะ มีช็อกโกแลตขายด้วยนะคะ เป็นรูปการ์ตูนน่ารักมากเลยค่ะ แล้วก็มีให้ถ่ายรูปกับหุ่นนะคะที่ทำจากเหล็กนะคะ เป็นเป็นตัวนักแสดงนะคะที่อยู่ในหนังภาพยนตร์หรือว่าในแอนิเมชันต่างๆนะคะ เขาทำได้ค่อนข้างสมจริงนะคะ มีให้ถ่ายรูปกันเยอะแยะเลยค่ะ อันนี้ถ่ายมาแค่บางส่วนนะคะ โทษทีค่ะ ลืมบอกอีกที่หนึ่งค่ะ พอดีว่าตอนที่ลงจากกิ่วแม่ปานนะคะ เราไปแวะถ่ายรูปที่สูงสุดแดนสยาม ด้านบนดอยอินทนนท์ก่อนที่เราจะไปขุนวางนะคะ ก่อนที่จะไปดูซากุระเมืองไทยนะคะ หลังจากที่บ้านหุ่นเหล็กนะคะ เราก็มุ่งตรงกลับบ้านนะคะ แต่ระหว่างทางเราก็แวะไหว้พระเพื่อขอพรที่อยุธยาอีกที่หนึ่งนะคะ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายรูปมาค่ะ ขอให้เดินทางกันสนุกนะคะ ลองไปกันดูนะคะ อากาศยังเย็นอยู่ค่ะ หรือจะวางแผนไปช่วงปลายปีก็ได้นะคะ ช่วงที่ไปธันวาคมนะคะ อากาศดีมากๆเลยค่ะ แต่ตอนนี้อากาศก็ยังดีอยู่นะคะ จากเท่าที่ดูอุณหภูมินะคะ มีวันหยุดยาวๆลองวางแผนไปเที่ยวกันดูนะคะ